ชาวคอกีฬาทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ Phoenix Gold Golf Pattaya นะครับวันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์กิตติมศักดิ์นะครับจากครั้งที่แล้วได้เคยไปออกรอบกับพี่วิลลี่เป็ดแล้วก็พี่สมมาตรพี่เปียกนะครับวันนี้เราได้แขกอีกคนหนึ่งน้องม่อนธนชัยนะครับหรือน้องของคุณมิ้นท์ชลิดาวันนี้มาร่วมก๊วนด้วยลักษณะของสนามวันนี้พร้อมมากฮะที่พร้อมที่สุดนะแคดดี้สวยมากสนามนี้ใครที่อยากจะมาออกรอบที่นี่นะฮะนี่คือแนะนำเลยนะมึงจองแคดดี้พิตตี้ไว้เถอะรับรองชีวิตจะสดใส เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้สกอร์จะเป็นยังไงแล้วทุกคนจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับชาวคอกีฬา
ไหว
คุณรู้ว่าเดี๋ยวนี้แคดดี้ผู้ชายใส่กางเกงใส่สีเดียวกับแคดดี้ก็เลยเนี่ย
เออว่า
คนเดียวกันก็รู้อ่ะ
สวยครับ
ขาเจ็บนี่ผมว่าขาเจ็บไปเรื่อยๆดีกว่า มันจะตีดีกว่า
เป็นมือเก๋าจริงเนาะ วันนี้ตีดีไหมฮะ
สุดยอดวันนี้ถือว่าอันนี้ตีแบบไม่เอาพางอ่ะเพราะว่ามันก็บางคนก็อาจจะแบบเจ็บเข่าเจ็บอะไรต่ออะไรเราก็ตีแบบรับแขกอ่ะเอาโบกี้อย่างเดียวนะ
แต่ marker
ถือว่าไม่ใช่มาจากกรุงเทพมันไกล เมื่อไกลแล้วต้องตีให้คุ้ม
อ่า
นะ
เออใช่ใช่
พาสี่ตีแม่งสักแปดเนี่ย
อะไรเงี้ยมัน
ไหนๆก็จะได้ตีแล้วอ่ะ
คุ้มอ่ะมันคุ้มมันสนุก
มันมาคุ้มมันสนุกอ่ะ
ถ้าตีแบบว่าใกล้กรุงเทพเนี่ยแล้วไม่ได้มาถึงพัทยาเงี้ย
อ่า
ไอ้บ้ามันก็ตีอยู่ในแฟร์เวย์ก็มาถึงพัทยาก็ต้องลงทรายลงไปเจอทรายหน่อยนึงไอ้บ้า
อ่า อ่า อ่า
ถึงจังหวัดชลบุรีแล้วไม่มีทรายได้ไง
ที่เขาบอกเขาตีออกทะเลออกทะเลใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยเราต้องตีมาตีอย่างเงี้ยต้องตีออกทะเล
พัทยา
อ่า
มาสนามแบบเขาอะเนาะก็ต้องได้
รวย
อ่า
เจอเขาได้เจอน้ำได้เจออะไรบ้าง
อ่
เหมือน
เจอเขา
า
เมื่อกี้ก็เลยซัดน้ำไปสองเลยฮะ
แล้วไปเจอ
อิ่มเลยทีนี้ไม่ต้องกินละ
ก็แคดดี้มันทับ พี่ม่อนร้อนไหมคะ
อ่า
แม่งตีตกน้ำเลย
แล้วไม่ผลักแคดดี้ลงน้ำไปด้วยวะมันร้อนพี่เปี๊ยกครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครับช่วงนี้พอดีไปหุ้นกับโรงงานแก้วเขาก็เลยสำรวจทรายนิดนึง
อ่า
ว่าทรายที่นี่เขาเป็นไงบ้าง
เออเออ
ครับแต่ดูแล้วเนี่ยแม่ดูพิสูจน์ทุกหลุมเลยนะ
ลงทรายบ่อยหน่อย
ฮะ
พักนี้ครับก็โอเคครับเพราะว่ามาด้วยกันครับ
ครับ
ผมตกทรายเขาก็ตามไปตกทรายด้วยครับมาด้วยกัน
อ่า <laughs> บัดดี้
นี่คุณรู้เปล่าสามคนนี้อยู่ทีมเดียวกัน
กลัว ครับ
แล้วแม่งลงทรายบ่อ
เป็นไงครับ
เรียง
เดียวกันอีก
อ่า
เหลี่ยมเลยฮะ
โอ้ยแบบว่าเป็นสามเหลี่ยมเลยอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าปรึกษากันกลางก่อบอทราย
ใช่ครับมันจะได้หาทางออกไปด้วยกัน
หาทางออกม่อนวันนี้มาตีอาเป็ดเห็นฝีมือแล้วเป็นไงบ้างนี่เป็นครั้งแรก
ตอนแรกอาบอกว่า
เออ
อายุ70แล้วผมบอกหูอา
อ่า
ผมไลฟ์มาเนี่ยลูกผมอยู่นี่นะ
เออ
ลูกอาอยู่นี่นะ
อ้าว
บอกอา แล้วเนี่ยเกมสั้นนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
เกมสั้นนี่เขากินเลย
อืม
นะฮะไดลูกจริงๆอายังไดอยู่กลางแฟร์เวย์เกือบตลอด
ก็ยังได้ตามสภาพไงได้ตามสภาพเร่งไม่ได้ถ้าเร่งมันหมด
คุณฮะอาเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่
ก็น่าจะประมาณสัก40 ปีนะ
40 ปี
ใช่
ทุกที่เลยป่ะฮะหรือว่ามีแบบพักๆไปบ้างไหมฮะ
ใช่ ก็พักมาเมื่อก่อนตีอาทิตย์3
พักไป 35
หนใช่พักไป35แต่ก็เนี่ยมันปีนี้ตั้งปีไม่ได้เล่นเพิ่งมาได้เล่น2 ครั้งนี่เล่นโกบอยเจอมาได้กัน2
ว้าว
จริง
ครั้ง
ต้องเรียกว่า
ปีนึงหาย
ๆมือเก่านะ
มือเก่าเกมจริงๆ
อ่า
เขาเล่นลูกสั้นดี
ครับน้ำมันลูกท่านดี
ใช่แต่เรื่องลูกอัดแรงลูกเดินทางยัง
เรื่องเดินทาง
อ่ายังบ้าพลังอยู่
ลูกช็อตสองลูกอะไรยัง
ก็พอได้ตีกับอารู้เลยว่าแบบจริงๆมันไม่ต้องแรงนะมันอยู่
อืม
แต่วิ
ครับ
ที่การแพนเกมมากกว่า
ลลี่
แต่น้องชายอ่ะ
วิลลี่เป็นไงวิลลี่เอาว่าไปเลยเอาของจริงมาพูดกันไป
ดีทุกช็อต
ยกเว้นพัด
พัดน่ารำคาญมาก
ผมต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมาไล่เก็บให้หมดนะ
ครับ
ของฟีนิกซ์อ่ะ
อืม
ผมตีอันนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนหน้านี้เรานัดกันครั้งหนึ่งเราตีที่ฟีนิกซ์
ครับ แน่ แบงคอกครับอ้าว
โอ้โห
มิโก
ไม่รักไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ย
โอ้ท่านประธานรักนักหนาเลยคนเนี้ย
ต้องบอกว่าเราไปตีที่สุวินทวงศ์
อืม
โคตรโคตรเหมือนกัน
โคตรโคตรเหมือนกัน
ถ้าคนอยู่กรุงเทพมาที่นี่ไม่ได้ไม่มีวันหยุดมาที่นี่ก็ไปใช้ที่ในสุวินทวงศ์เลยหรือถ้าอยากมาที่นี่
ครับ ครับ อืม
แจ่มหรือคนที่นี่อยากไปตีฟีนิกซ์ที่กรุงเทพแจ่มขอบอกให้
แจ่ม อ่าโอเค
มันแต่ว่ามัน renovate มาดีมากนะที่ฟีนิกซ์อันเนี้ยฟีนิกซ์กอล์ฟบางกอกเนี่ยนะบอกให้เลยนะว่าโอ้โหเนียบทุกหลุม
ครับ อ่า อ่า
เนียบเลยอ่ะเนียบทุกหลุม
สนามเนี่ยชื่อฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์นี่คือ9หลุมแรกเนี่ย
อ่า อ่า
อาจจะพลาดไปเหมือนตายไปแล้ว
อ่า
แต่9หลุมหลังเดี๋ยวเราจะเกิดใหม่เอางี้ดีกว่า
อ่า ไอมอน
มันเป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้
ไอมอนมามึงมาฉีกเลย
เรามาดูกันครับว่าแหมปรัชญาของเขาเขาจะคือฟีนิกซ์หรือเขาคือไก่ย่าง
แดดแรงด้วย
โอ้โหระเบิดดีชิบหาย
เบาไปแล้วก็บอก
บอยพัดอะไรบอยเนี่ย เบาอีกแล้ว
โอ้โห
พัดน่ารำคาญมาก
เฮ้ยวันนี้ลมนะลมดี
โอ้โหโดนปล้นทีมกูโดนปล้นไปกันใหญ่แล้วทีมกูท้าย
จะ save par ไม่ได้ par เลยวันนี้
เออ
เนี่ยใช่เลย
หลายๆคนก็กำลังนั่งนึกอยู่บอกว่าเอ๊ะทำไมก้าวแรกเราตีกันแบบนี้สเปะสปะทีมเราประชุมกันมาแล้วฮะ
ครับ ว่า
มันเป็นทักษะของการโปรยลำ
ครับ
เราโปรยลำไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปลาเนี่ยมันจะมาออกัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะตีอวนก้าวหลุมหลัง
ครับ
ครับ
เอาให้มันเข็ดหลาบ
ระหว่างที่ปลามาออกทั้งหมด
เป็นไง
ครับครับ
เราก็จะยกยอแล้วก็จะยกย่อง
ครับ
โอ้โห ฝั่งนั้นเขาไม่กลัวเราเขาใส่สุดตัว
ใช้ คือลูกไปไหนไม่รู้แต่เสียงเขาน่ากลัวมาก
เสียงเขาน่ากลัวมากนั่นฮะเขา
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เสียงกระดูกก็หรอกก๊อกก๊อกอะไร
เหมือน แกรกแกรก เขายังเฮ้ยถ้าเขายังก้มเก็บทีได้ถือว่าโอเค
ครับ
โดนยังไม่ดี
แต่ที่พูดมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้กินปลาหรือว่าโดนปลากิน
โดนปะ
คุณเห็นไหมเขามีสิทธิพิเศษนะรถเขาเนี่ยมีธงแดง
ครับ
ผมมี
ด้วยนะ
ครับ
ธงแดงด้วย
เขาสามารถแบบขับเข้าไปในกรีนได้เลย
คือวัน
ข้างกรีนเนี่ยห้าง
มันเป็นยังเป็นเทศกาลตรุษจีนอยู่
อ๋อนี่เพื่อความมงคล
ครับครับครับ ครับเป็นมงคลครับผมจะต้องใช้ธงแดง
โอ
มันเป็นมงค้ลครับผม
ก็ดีใจที่ได้ตีกอล์ฟกับไฉสิงเอี้ยนะฮะ
ครับผม
เยี่ยม
ว้าวเป็นไงครับ
พี่วิลลี่แกล้ง
แพนกลับไปแพนกลับไป
พี่วิลลี่ แกล้งเอาไปลูกไม่ตก
ยังเล่นได้อยู่ครับยังเล่นได้อยู่
ระยะ อันนี้นะหลายๆคนก็พูดว่าระยะสั่น สั่นจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแม่งจะออกจากพัตเตอร์เราตรงหรือเปล่าไงเราดูลาย ธรรมดาทางลงไปขึ้นค่ะ
เยี่ยมครับ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ขวาในหน่อยเลยฉัน ตัดสินใจจะให้ออกมาขวานิดติดขวาหน่อยได้ไหม
นิดเดียวอ่ะ
พัดน่ารำคาญมาก
เราก็เห็นของพี่เป็ดเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็กะว่าเราคงตรงแหละแม่งไม่ตรงออกจากพัตเตอร์ เป็นคนเบี้ยวอย่าให้ยืมตังค์นะ กูเบี้ยวเลยนะ เฮ้ยอันนี้ซีเรียสนะพัตเบอร์ดี้ให้ลง
เยอะเกิน ต่อปะวะ
เบาสิ
เห็นไหมอ๋อนี่ไม่ใช่
เนี่ยมึงคิดอะไรกับกูป่ะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่หลุมไอ้ตรงนี้มันหลุม
นี่ม้ากูอยู่นี่เนี่ยมึงคิดอะไรกับกูวะ
อ๋อ มอง ผิด
มองผิดแต่คราวนี้ก็ไม่รู้จะวางยังไงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นึกว่านี่หลุม
โอ้โห
โอ้ย
ผมจะดูตัวอย่างที่ดีก่อนครับ
ทะเลนะครับคุณดู
ไอ้แน่นะฉันก้มไม่ได้
นี่คือฝั่งโอเชียนเราจะเห็นเลยครับว่าจอมเทียนเป็นไงเห็นไหมสวยงามถ้ามองดีๆเนี่ยถ้าผ่านทะลุตึก3ตึกนี้ไปคุณจะเห็นเรือยอชต์ผมจอดอยู่
โอ้ยนี่เห็นทะเลเลยสวยมาก
เห็นไหม
พัตเบอร์ดี้ดูดิการ
ครับมึงไปทำ CG กูด้วยนะ
เอาละครับ
ไม่ลงก็โทษเลยนะเว้ย
ทางนี้โอ้โหนี่ก็โอ้โห
โอ้ โห
เขาเก๋ากว่าเราเยอะอ่ะเขาเล่นซะจนแม่งของกูไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ถ้าไปทักกูก็ตายเลยเนี่ยก็พัดไปบ่อทรายด้วยล่ะ
ปล่อยแห้งๆไปเลยนะ
ออกซ้ายนี่นะ ระยะเท่าไหร่เนี่ย200 กว่าใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเห็ด
อะไรอ่ะเอ้าลูกกอล์ฟอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
โอ้โธ่
โอ้ยนั่นเห็ดเขาขึ้นโอ้เกือบตีผิดแล้วเนี่ย
เกือบตีเห็ดแล้วโอ้โหบ้าจริงวะเฮ้ยโอ้เกือบตีเห็ด อ๋อลูกอยู่นี่ลูกนี่เกเรนี่ไม่อยู่ในลู่ในทางเลยเนี่ยหนีตลอด ยังจะกอดไปไหนเป็ด
คุณวิลลี่ครับ
ว่าไงครับ
เป็นไงครับสนามนี้
ประทับใจมากครับ Phoenix Gold พัทยาต้องบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่เคยมาคุณต้องลองครับแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่นะฮะคอร์สไม่ใช่ง่ายๆ
ครับ
ให้ฟังแคดดี้ไว้เข้าใจไหมให้ฟังแคดดี้ไว้
เข้าใจครับ
ไม่อย่าดื้ออย่าดื้อลายมันไม่ใช่ภูเขา
ดื้อแล้วเป็นไงดื้อแล้วเป็นไง
ดื้อแล้วเป็นไง
ดื้อแล้วเป็นยังไงดื้อแล้วก็จะเป็นดังภาพอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวดูตัวอย่างที่ดีก่อนครับ
เอาเป็ดนะครับเป็นไงบ้าง
แต่ก็มาเล่นที่นี่มันก็ ถึงมา
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็คิดโอ้มันก็สนุกสนานนะ
ครับ
แต่อากาศมันก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าก็โอเคยังมีลมดีว่ายังมีลม
ครับ
แต่วันนี้พัดไปพัดมาว้าวุ่นเลย
เอ้ยว้าวุ่นเลยอ่ะ
ว้าวุ่นเลยไม่รู้ซ้ายไม่รู้ขึ้นหรือลงไม่รู้ลงหรือขึ้น เนี่ยแต่
พี่เปี๊ยก
ครับ
ประทับใจอะไรสนามนี้
สนามนี้ผมชอบกรีนนะผมว่ามันเจ้าเล่ห์มากเลย
ครับ
คือคิดว่ามันจะพัดขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ้าวเขาบอกว่าลง ต้องเดินกลับไปใหม่อ่ะเพราะนั้นกรีนที่เนี่ยมันโคตรเจ้าเล่ห์สนุกมากครับ
ก็ย้อนไปที่พี่วิลลี่บอกว่าให้เชื่อแคดดี้
ใช่ใช่
คุณม่อนล่ะครับประทับใจเลยครับ
ก็อยู่ทะเลอะฮะหลังเต่าเยอะมากครับก็ไม่ว่าจะเป็นกรีนหรือว่าพื้นแฟร์เวย์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าสนุกมีลูกเล่นให้เล่นเยอะนะฮะแล้วก็สนามสวยมากนะครับผมก็คือมองไปเนี่ยมีบางหลุมนะเห็นวิวทะเลเห็นภูเขาอะไรเงี้ยครับ
เขาเห็นไหมหลวงพ่อวัดเขาชีจันทร์ใช่ไหม
โอ้สวยมาก
สวยมาก
หลุมอะไรวะ
หลุม6ครับ
หลุม6 สวยสวย
ครับ
ไปไหว้ไปอ่ะ
ส่วนถ้าถามผมประทับใจนี่เลยหกสาวนี้
ใช่ครับ
แจ่มทุกคน
แคดดี้นิสัยดีมากดีทุกคนเลย
เถียงทุกคำ
ไม่บ่นไม่อะไรหาลูกไม่เจอให้ผมตีเห็ดซะอย่างนั้น
ใช่
ใช่ลูกอยู่ไหน
ทำไมอะไม่บอกว่าเป็นลูก
ใช่
ไม่ใช่ลูกกอล์ฟครับ
ให้ผมตีเห็ดเพราะเห็ดมันเหมือนลูกค้ำขาวๆไงผมหาไม่เจอ
คุณวิลลี่เชิญชวนหน่อยฮะ
มากันเลยนะครับใครที่ชอบนะครับการตีกอล์ฟนะครับมาที่พัทยา
ครับ
นะครับมาที่ Phoenix Go ผมบอกเลยว่าคอร์สที่นี่สุดยอดสนุกมากๆมีตั้ง3คอร์สอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาเลยคุณอยากได้ Mountain Ocean อะไรต่ออะไร Lake เลิกอันนี้นะฮะดูนะฮะนักกีฬาของเราเป็นยังไงครับนักบอล
ยืดเส้น ตอนนี้มันตึงยันหูแล้ว
ตึงยันหู
ครับผม
นะครับมาตีกันเยอะๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ